สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมาคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ app K plus ธนาคารกสิกรไทยอยู่นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมครับอยู่ดีๆนะครับเมื่อเราเปิด app K plus ขึ้นมา ระบบมันตรวจพบการบันทึกหน้าจอหรือวิดีโอหน้าจอตามรูปภาพนี้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ มีวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ สาเหตุที่ระบบ app K plus นะครับตรวจพบการบันทึกหน้าจอหรือวิดีโอหน้าจอนะครับ โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับกำลังถูกมิจฉาชีพใช้โปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลอยู่นะครับ วิธีแก้ก็ง่าย ๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่การตั้งค่า หาคำว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษ หรือการเข้าถึงโทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้อมันอาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าโทรศัพท์ของเพื่อนๆมีเมนูย่อยนะครับ ให้กดตรงที่เพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นเราจะพบเมนูการช่วยเหลือพิเศษ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่าแอปดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับ เราได้อนุญาตให้เข้ามาควบคุมมือถือของเรานั่นเองนะครับ ให้เรานะครับทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็หยุดการทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ลบแอปตัวนี้ออกนะครับ อย่าเอาเก็บไว้นะครับ มันเป็นอันตรายต่อข้อมูลในโทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษ และลบแอปควบคุมมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาลองเปิด app K plus ดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงนะครับ หลังจากที่เราปิดเมนูการช่วยเหลือพิเศษ และลบแอปควบคุมมือถือของเราออกจากเครื่องเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ